และสถานที่สุดท้ายนะครับทุกคนสถานที่ที่หลวงปู่เคยเมตตามาอธิษฐานจิตณสถานที่แห่งนี้ก็คือสถานที่เทวาลัยทรัพย์นาคินอยากให้ทุกคนไปชมพร้อมกันครับ และที่นี่คือสถานที่ที่ห้านะครับเทวาลัยทรัพย์นาคินซึ่งเป็นสถานที่ที่ติดกับสวนสงฆ์เมื่อสักครู่ที่อาจารย์เดินมานะครับและนี่ก็คือพระพิฆเนศทรงพญานาคมีหนึ่งเดียวในภาคอีสาน ที่หลวงปู่เมตตาบารมีหลวงปู่มาอธิษฐานจิตณสถานที่แห่งนี้และเชื่อว่าหลายๆคนใครที่มาขอพรกราบไหว้ขอพรองค์พ่อพิฆเนศไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนและที่นี่นะครับสำหรับคนที่ชอบสายมูหรือว่าใครอยากจะเสริมดวงชะตาราศีให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปสถานที่แห่งนี้อาจารย์ก็เป็นผู้ทำพิธีโดยได้รับความเมตตาคาถาอักขระเลขยันต์โดยหลวงปู่ศิลาก็สามารถสักเสกเลขยันต์กับอาจารย์ได้ทุกวันอาทิตย์นะครับมีสักยันต์ลงหน้าหน้าทองเจิมลายมือเศรษฐีหรือว่าเช็คดวงชะตาราศีได้ที่นี่สำหรับผู้ที่มีความเชื่อความศรัทธาในทิภาวะในอักขระเลขยันต์ต่างๆมาสถานที่แห่งนี้ที่เดียวก็คือครบนะครับเป็นที่สุดท้ายซึ่งเป็นที่ที่ห้าท่านไหนที่มีความเชื่อความศรัทธามาขอพรในการงานการเงินเสริมบารมีเชิญทุกท่านมากราบไหว้ขอพรสถานที่แห่งนี้เทวาลัยทรัพย์นาคินเป็นจุดที่ห้าจุดมูของใครหลายๆคนครับ